สวัสดีค่ะ เจเจมาแล้วค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เจเจต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆท่านมากนะคะ ที่เข้ามารับชมและส่งกำลังใจให้กับเจเจนะคะ เจเจฝากกดติดตามช่องเจเจมาแล้ว และทีมงานเครือข่ายมาแล้วของเราทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เจเจจะพาทุกท่านนะคะ ไปรับชม เกาะเกร็ดอัศจรรย์ภาพทรายกันนะคะ จะเป็นกรอบรูปนะคะ ซึ่งมีทรายอยู่ด้านในนะคะ เป็นกรอบรูปสวยๆนะคะ ที่เจเจจะนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ
ส่วนฉากหลังหนูก็เอารูปอื่นใส่แทนก็ได้นะแผ่นทรายแยกกัน ราคาเริ่มต้นที่สองร้อยลูกเลือกก่อนได้นะ
อ๋อต้องพลิก
เปลี่ยนนะลูก
ไม่มีหลายอันเลย
ลองเข้าไปดูด้านในได้พี่ราคาเริ่มต้นสองร้อยบาทจากราคาเซลล์เลยนะ
อันนี้ต้องสลับ ต้องสลับอย่างเงี้ยทรายอย่างเงี้ยหล่นนะ
มีหนึ่งในมีหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะเข้าไปดูด้านในได้ค่ะอยู่ทางด้านซ้ายมือ พี่ลองถ่ายดูแล้วพี่ก็จะพลิกหมุนได้
มันต้องพลิกใช่ปะให้ทรายมัน
ใช่ ตัวอากาศเป็นตัวกั้นทรายพี่ทำให้ทรายตกเป็นรูปอะไรก็ได้แล้วแต่เขา
อ๋อ
ไม่กล้าฉากหลังก็สามารถใส่รูปพี่แทนก็ได้นะไม่จำเป็นเป็นรูปภาพเพราะว่ามันเปลี่ยนเป็นกรอบรูปได้ ถ่ายเข้าไปดูด้านในได้ได้ค่ะ
ตรงนี้เท่าไหร่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยราคาเท่าไหร่
อย่างนี้จากห้าร้อยเก้าสิบเหลือห้าร้อยถ้าไซส์เล็กอะราคาเริ่มต้นสองร้อยบาท
ตรงนี้จะเป็นร้านเกาะเกร็ดอัศจรรย์นะคะ
เพราะว่าราคา
ภาพทรายค่ะ น้องเขาบอกว่าเป็นร้าน ที่มีหนึ่งเดียวนะคะ หนึ่งเดียวในอะไรนะลูก
ประเทศอะค่ะ
หนึ่งเดียวในประเทศเลยนะคะ ก็จะเป็นภาพสวยๆนะคะ
ทำเองผลิตเอง
ผลิตเองด้วยนะคะ น้องเขาบอกไป อืม
เป็นความคิดคุณพ่อค่ะแล้วก็ต่อยอดกันมา
อืม
ก็คุณแม่
แต่ก็ไม่เคยเห็นที่ไหนนะ
ใช่
อืม
ส่วนมากช่วงโควิดอะไม่ได้ออกแต่ช่วงโควิดก่อนที่จะมีโควิดอะคือออกบูธบ่อยมาก
อืม อันเล็กๆนี่คือสองร้อยเหรอคะ
ใช่ค่ะราคาเซลล์สองร้อยบาท
อืม ถ้าเป็นภาพเล็กๆนะคะ ก็อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ น้องเขาลดราคาแล้วนะคะ ถ้าภาพใหญ่เมื่อกี้น้องบอกว่าห้าร้อยเก้าสิบ
ลดเหลือห้าร้อยอะ
ลดเหลือห้าร้อย
พ่อเขาพ่อเขาคิดของเขาว่าความคิดพ่อ
จริง ที่จริงมัน
อืม
ต้องสลับตลอดเนี่ยที่จริงน่าจะมีแบบดูดขึ้นมาข้างบนด้วยนะ
ไม่ พ่อเขาทำแบบนี้น่ะคุณพ่อเสื้อสีน้ำตาลเข้าไป
<laughs> อ่า
เข้าไปถ่ายได้
อืม อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตน้องเขานะคะ เดี๋ยวพอไปลงในช่องแล้วจะ
ได้ เนี่ย
อืมอันนี้จะเป็นคุณพ่อของน้องเขานะคะ เดี๋ยวพี่ต้องขออนุญาตนะคะ เพราะว่าพี่ทำช่องอยู่เนาะแต่ถ้าเกิดว่ามีภาพลงไปในช่องนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นคุณพ่อของน้องนะคะ ที่เป็นคนคิดค้นนะคะ ตัวเขาเรียกอะไรลูกแบบเนี้ย
เขาเรียกว่าอัศจรรย์ภาพทราย
อัศจรรย์ภาพทรายนะคะ
แต่ถ้าคนส่วนมากจะเรียกว่ากรอบรูปทราย
เออ ถ้าพี่มองเห็นพี่ก็ว่าเกาะรูปทราย
ใช่อันนี้มันจะใส่รูปภาพเราได้
ด้านหลังนะคะ จะเป็นรูปภาพของเรานะคะ และทรายก็จะค่อยๆลงลงไปนะคะ
แค่นี้จะใส่
ใส่รูป
อันนี้ใส่ไม่มีพี่แต่เนี้ยมีรูปได้
อืม
ให้คนเลือก
ใช่แผ่นทราย
คุณพ่อคุณพ่อทางนั้น
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้จากสามร้อยเก้าสิบจากสามร้อย
อืม
กรอบมันก็สวย
ใช่อันนี้แค่แบบพี่แค่พลิกความอันนี้จะไม่มีตัวกลางแกนกลาง
ดูแล้วก็ได้ความเพลิดเพลินผ่อนคลายได้นะลูก
ส่วนมากจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าแบบ ต่างๆแบบที่เอาเอาออกเอาของเราไปขายอะไร
สวยนะความหมายก็ดีน้ำลมไฟ
อืม
มันได้
อันนี้คือสองร้อยอ่ะ
เป็นซักผ้าก็ได้
แล้วแต่แล้วแต่
บางคนเขาไม่เคยเห็นดาราก็มาซื้อเหมือนกันไม่เคยเห็นอะไร
อืม
อันนี้เปลี่ยนรูปได้ใช่ไหม
เปลี่ยนได้ถอดเปลี่ยนได้เลยเหมือนกับรูปทั่วไปพี่
เป็นรูปทรายตกลงมาลูก
บอกไซส์เขาก็ได้แต่ว่าเป็นห้างของเขา ก็หนู
อันนี้อันนี้วาดเอง
ไม่ค่ะใช้เครื่องพิมพ์
มันไม่ใช่แท็บเล็ตมันไม่ใช่โทรศัพท์ลูก
เขียนไม่ได้หรอก
ก็จะเป็นกรอบ
อ่าตัวตัวทรายเขาค่อยตกลงเพราะว่ากับหนู
ถ้าคนมาเขาจะ
หนูต้องค่อยๆดูแล้วหนูก็คิดเอ๊ะว่าทรายตกลงมาเป็นรูปภูเขาแบบไหนมีกี่อัน อ่ะแล้วไปเลือกเอาแล้วเอาเล็กดีกว่า เอาเล็ก
แล้วทรายมันจะเป็นแบบนี้ตลอดเหรอคะ
อ่าพอหมดหนูก็พลิกใหม่ลูก
หมายถึงว่ามันจะไม่รวมกันใช่ไหมคะสี
ไม่รวมกันอันนี้ก็ใช้หลักการวิทยาศาสตร์ลูกหนูพลิกร้อยครั้งพันครั้งเนี่ย ตำแหน่งการไหลของทรายก็ไม่เหมือนเดิมลูก ดูแล้วก็ได้ความเพลิดเพลินผ่อนคลายได้ลูก
เจดูอันละสองร้อย
ไม่มีแล้วค่ะมีไซส์นี้ค่ะ
อืมมันหล่นอย่างเงี้ย
อืม ก็ต้องไปดูข้างในสิที่มันหล่นอยู่
เพราะว่าเนี่ยแผงเนี่ยสวยอย่างเงี้ยสวย แต่นี่มันหล่นลงแล้ว
มันอันใหญ่อะค่ะก็เลย
อ่าอย่างเงี้ยเห็นปะ
ถ้าอยากให้ทรายไหลช้าก็จับจับข้างล่างแล้วก็ปัด หรือถ้าคนไม่ถนัดก็ จับด้านหลังนะคะแล้วก็ แล้วก็เอียงฟองอากาศ
อ๋อต้องเอียงฟองอากาศ
เอียงฟองอากาศนิดนึงแล้วมันก็จะลง
อืม
กดกัดเลย
เอาอันนี้ก็ได้
อันนั้นถ้าทรายของพี่ อ่า
ถ่ายไว้ก่อน
ไป
อันนี้มันไม้จริงเหรอพี่ อ๋อ
สวยลูกเป็นของตกแต่งบ้านได้นะ
เอานั่นก็ได้
สีขาวอ่ะ
อันนี้คุณลุงเขาก็
คนสวย
นาฬิกาทรายแต่เขาก็มาต่อยอดเป็น
เอาอันเนี้ย
ม
เอาอันนี้นะ
อ่าสุดท้ายก็พลาดให้น้องเขาแล้วนะคะ
อ่า
<laughs> สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เจเจคงต้องขอจบไว้กับภาพสวยๆนะคะ ก็จะเป็นกรอบรูปทรายนะคะ ซึ่งเขาบอกเอาไว้ว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะ ก็ให้ทุกท่านได้ชมภาพสวยๆกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจเจฝากกดติดตามช่องเจเจมาแล้ว และทีมงานเครือข่ายมาแล้วของเราทุกๆท่านด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดเจเจต้องขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ